ในเกม Minecraft นั้นมีเวอร์ชั่นให้เลือกเล่นมากมาย แต่จะมีอยู่เวอร์ชั่นหนึ่งที่ถูกทุกคนลืมไป ซึ่งเป็นเวอร์ชั่นที่ซ่อนความลับสุดน่ากลัวไว้ และนั่นก็คือ เวอร์ชัน 20W14 Infinite นั่นเอง ซึ่งสำหรับอย่างแรกเนี่ย เราก็ต้องมาเลือกเวอร์ชันก่อนครับ 20W ใช่ไหม ก็จะเลื่อนลงมาตรงเลข 20 นะครับ แล้วก็ ลงมาจนถึง 14 นี่ไง Infinite นะครับ เวอร์ชันนี้แหละ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูนะครับผม และเราก็เข้ามาแล้วนะครับ นี่เวอร์ชันนี้ถูกต้องนะครับผม และก็เดี๋ยวเรามาสร้างโลกใหม่กันเลยดีกว่า เอาละครับจังหวะนี้เข้าไปนะครับผม ซึ่งคร่าวๆเนี่ย ผมก็ได้ขอชื่อมิติที่น่าสนใจไว้นะครับผม จาก ChatGPT นั่นเอง แต่ว่าก่อนอื่นเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูดีกว่านะครับผม ในช่องเก็บของเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ นี่ทุกอย่างก็คือแบบเรียงกันมั่วไปหมดเลยครับผม โอ้โห เป็นอะไรที่แบบว่ายุ่งเหยิงมากเลยนะครับ คือแบบทุกอย่างเลยนะ เห็นปะ เรียงกันผิดแปลกไปหมดนะครับ ไข่นะครับผม อาหาร อุปกรณ์ แต่พวกนี้เนี่ยน่าจะดูแบบเละสุดแล้ว และสิ่งที่พิเศษในเวอร์ชันนี้เนี่ย นั่นก็คือชั้นหนังสือนี้นั่นเองครับผม Box of Infinite Book ฮะ และเราก็ต้องการ Obsidian นั่นเอง เอาล่ะมา เดี๋ยวเราจะลองดูนะครับ เรามาสร้างตรงที่โล่งดีกว่า ซึ่งผมมองว่าตรงนี้ก็ได้อยู่เหมือนกันนะ โอเคครับผม เราจะสร้างประตูไว้ตรงนี้แล้วกัน ยืบเรียบร้อยครับ จุดไปครับผม ซึ่งถ้าเราเข้าไปตอนนี้เนี่ย ทุกอย่างมันก็ปกติดีครับ แต่ว่า ถ้าเราเอาหนังสือนี้เนี่ยมาใส่ล่ะ ซึ่งมันก็จะมีแบบหลายแบบมากเลยนะครับผม พอคลิกขวาออกมาเนี่ย หนังสือมันจะเด้งมาใช่ไหม ซึ่งแต่ละอันนั้นจะเป็นเส้นทางสู่มิติต่างๆครับ เดี๋ยวลองโยนสักเล่มหนึ่งแล้วกันเนาะ โยนไปเลยครับปุ๊บ สีประตูเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปนะครับผม และถ้าผมเข้าไปแบบนี้ ผมก็จะเจอกับ เดี๋ยวๆอะไรวะเนี่ย คือเป็น The End เหรอ โอ้ยเดี๋ยวๆทำไมเวลามันหมุนเร็วขนาดนี้ครับ โอ้โห what ผู้ชม แค่นี้ก็รู้สึกแปลกแล้วนะครับผม เหมือนจะเป็นThe End ที่เวลาแบบเดินเร็วมากฮะ โอ้ย อะไรวะเนี่ย เหมือนจะไม่มีมังกรด้วยนะครับ แต่มีเสาอะไรอย่างนี้นะ โอ้โห อันนี้เนี่ยเป็นแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้นเองฮะ เดี๋ยวขอกลับไปก่อนนะ กลับก่อนกลับก่อน <laughs> รู้สึกแปลกมากเลย โอเคคุณผู้ชม เดี๋ยวผมจะให้ดูตรงนี้ก่อน นี้ก็จะเป็นแบบที่ ChatGPT เนี่ยมาลองหามาให้นะครับ อย่างแรกก็จะเป็น Missing นะครับผม โลกที่ได้เนี่ยจะเป็น The Void แท่นประหลาด มี Iron Golem แล้วก็ รอยเท้าเหรอ จัดว่าน่าสนใจนะครับ และสำหรับวิธีการนะครับผม เราต้องการหนังสือ Book and Quill นั่นเองฮะ เราจะเขียนคำว่า missing เข้าไปนะครับ missing นะครับผม หรือว่าคิดถึงนั่นแหละ โอเค เขียนโดยเรานะครับ ซึ่งถ้าเราโยนหนังสือเล่มนี้เข้าไปเนี่ย มันจะเป็นยังไงบ้างครับ ชึบ สีไม่เปลี่ยน แต่ข้างในเนี่ยน่าจะเปลี่ยนครับ ไหนเราเข้าไปดูดิ อู้ ก็จะเป็นแบบว่าพื้นที่โล่งนะครับผม คือเป็น The Void จริงๆด้วยอ่ะ และพอเรามาทางนี้นะครับ เราก็เจอกับเหมือนจะเป็นวิหารอะไรสักอย่างหรือเปล่า เดี๋ยวก่อนนะ ถ้าเราดูจากด้านหน้าเนี่ย เหมือนไปทางสู่สวรรค์เลย มีองครักษ์2คนนะฮะ แล้วก็พอเข้ามาปุ๊บ เจอกับ หุ้ย เดี๋ยวก่อนนะ บันได netherite เหรอ อ๋อขึ้นมามีกล่องนะครับผมเปิดไปมีเป็น footprint นะครับหรือรอยเท้าครับผม เดี๋ยว รอยเท้าเหรอ เป็น item แบบนี้นะครับพอวางไปปุ๊บวางไม่ได้ด้วย เป็น item รอยเท้า What อะไรวะเนี่ย รู้สึกแบบว่า โคตรจะแปลกเลยครับผมซึ่งทั้งโลกก็คือมีแค่นี้เลยนะฮะเราต่อยได้ไหม ต่อยได้นะครับผมเป็น monster ที่แบบอยู่นิ่งๆในมิตินี้เลยอ่ะ โอ้ ไหนลองเพิ่มตรงนี้ดูดิสักประมาณ20นะครับ ระยะรอบๆนี้ไม่มีอะไรแล้วจริงๆด้วยนะครับผมยกเว้นประตูที่เรามาเนี่ย เอาเป็นว่าเมื่อกี้เนี่ยมันมีอีกคำหนึ่งใช่ไหมที่ ChatGPT บอกมานะครับก็จะเป็น sponge นั่นเองหรือว่าฟองน้ำนะฮะ ได้ใส่คำนี้เข้าไปนะครับผมเขียนปุ๊บอ่ะเป็นหนังสือนี้โยนเข้าไปครับผู้ชมอุ้ยมี particle เป็นสีส้มนะครับไหนดูดิเป็นไง เข้ามาแล้วฮัลโหลอุ้ยผู้ชมอะไรวะเนี่ยโอ้โหเหมือนแบบว่าทั่วทั้งโลกเนี่ยจะเป็นฟองน้ำนะครับแล้วแบบเป็นห้องขนาดใหญ่นะครับผมโอ้ยต้องจัดแบบว่า3-2เลยแล้วกันให้มันเห็นได้เยอะเลยครับ โอเคครับผมโอ้โห มันก็ดูน่าขนลุกดีเหมือนกันนะ ผู้ชมดูดิ เหมือนเป็นคุกเลยนะครับคุกฟองน้ำขนาดใหญ่อะไรอย่างเงี้ย อุ้ย ซึ่งเหมือนจะไม่มีสิ่งมีชีวิตด้วยนะครับ ไหนลองลงมาดูดิฮัลโหลโอ้โหทุกอย่างมันเหมือนเดิมไปหมดเลยอะซึ่งถ้าเราเผลอเดินไปเยอะๆเนี่ยอาจจะหลงทางได้เลยนะครับโอ้ยน่ากลัวน่ากลัว ทางที่ดีเราควรจะกลับไปดีกว่าไหมเนี่ย ดีนะประตูอยู่ใกล้ๆครับผม ถ้าเราขึ้นไปจะมีอีกหรือเปล่านะ เดี๋ยวลองดูแล้วกันครับเป็นโหมด Spectator ขึ้นมานะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นจุดสิ้นสุดแล้วแบบวู้ เป็นหลังคาเลยเนาะเหมือนหลังคาของปราสาทอะ ซึ่งโอ้ยแหลกๆพอแค่นี้ดีกว่าเฮ้ย นี่แค่มิติอย่างที่สองนะเนี่ย มาครับทีนี้ขอดูหน่อย เขาบอกว่ามันจะมีแบบเป็นคำสั่งทับ warp ด้วยนะครับผมซึ่งอย่างอันนี้เนี่ยเขาก็แนะนำมาครับเป็นโลกที่มีฟิลเตอร์นะครับผมทับ warp green blue red ไหนลองดูดิ ลองเป็นทับ warp green นะครับจัดไปครับผมอุ้ยโอ้โหเรามาโผล่ที่โลกที่แบบถูกย้อมมาด้วยสีเขียวนะครับ คือเขียวจริงอะเขียวทุกอย่างเลยอะโอ้โห ใน inventory ก็เขียว skin เราอะ skin เราก็เขียวท้องฟ้าทุกอย่างเลยนะครับ What โอ้โห ผมว่าดูไปนานๆก็เริ่มปวดตาเหมือนกันนะเนี่ย น้ำก็คือสีเข้มเลยนะครับซึ่ง ถ้าเราลงเหมืองล่ะ ไหนดูซิโอ้โหคุณผู้ชมแสงจังหวะเมื่อกี้คือโคตรแสบตานะครับโอ้อะไรวะเนี่ยเดี๋ยวก่อน เหมือนแบบเราดูตอนกลางคืนเลยอะ เป็น night vision นะครับผม ทีนี้ ลองเป็นทับ blue บ้างดีกว่าโอเคสีฟ้านะครับจัดไปครับผมโอ้โหนี่ไงทุกอย่างก็จะกลายเป็นสีฟ้าหรือสีน้ำเงินนั่นเองซึ่งอันนี้แบบปวดตาจริงคุณผู้ชม <laughs> มันเข้มเลยอะสีแบบน้ำเงินเข้มเลยฮะอุ้ย มองนานๆเริ่มจะไม่ได้นะครับผมโอ้เดี๋ยวๆมองท้องฟ้ายังปกติดีแต่มองอย่างอื่นปุ๊บไม่ได้แล้ว <laughs> ปวดตาเกินไปฮะดูดิความน้ำเงินนี้นะครับลองเป็น red บ้างดีกว่าเอาละทับ red นะครับผมโอ้โห <laughs> ผู้ชมสีแดงครับผม เหมือนโลกแบบโลกปีศาจเลยอะ น่ากลัวไม่แพ้กันเลยครับโอ้โหดูอุปกรณ์ดิอันนี้คือโคตรน่ากลัวนะครับ เอาเป็นแบบว่า chicken แล้วกันฮะโอเคน้องไก่ครับผมดูดิน้องไก่ในโลกแห่งนี้ช่างดูน่ากลัวเหลือเกิน น้องแกะบ้างปกติน้องแกะเป็นสีขาวไงโอ้โห น้องแกะที่แบบมีออร่าสีแดงนะครับ น่ากลัวจริง ซึ่งถ้าเราดูขนแกะแบบนี้เนี่ยดูไม่ออกนะครับผมอันไหนคือสีแดงกันแน่ <laughs> อันนี้คือแดงต้นฉบับครับแล้วถ้าเป็นสีขาวอ่ะ นี่อันนี้คือสีขาวนะแต่ว่า คือแบบมันถูกย้อมด้วยสีแดงไปอะครับ พอก่อนดีกว่า โอเคอย่างต่อไปที่น่าสนใจนะครับทับ warp library นะครับผมหรือว่าเป็นแบบห้องสมุดเหรอ โอเคก็ลองดูครับไหนดูซิห้องสมุดเป็นยังไงอุ้ยเดี๋ยวก่อนนะ อันนี้ห้องสมุดเหรอ ผมว่าไม่ใช่ว่ะ เดี๋ยว แต่มันดูแบบมีสีสันมากเลยครับ อันนี้เป็นแบบว่าเวทีนะครับผม <laughs> เวทีแล้วมี shulker แล้วก็บล็อกเทอราคอตต้าเนี่ยเพียบเลย ซึ่งถ้าผมลงมาข้างล่างนะครับโอ้โหเดี๋ยวอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวก่อนมีเป็นก้อนนี้เนี่ยเต็มไปหมดเลยนะครับผมโอ้โหข้างล่างเหมือนปะการังเลยฮะโว้ อะไรวะเนี่ยปะการังเต็มไปหมดเลย โอ้คุณผู้ชมอันนี้เนี่ยเหมือนจะใช่ของจริงแล้วครับเมื่อกี้เหมือนจะพิมพ์ผิดนิดหน่อยนะครับผมอ่ะ library พิมพ์แบบนี้นั่นเองโอเคและนี่คือห้องสมุดไร้ขอบเขตหรือเปล่า อุ้ยเดี๋ยวเหมือนจะใช่นะ ยิ่งเราไปเท่าไหร่เนี่ยมันก็ยิ่งโหลดเท่านั้นนะครับซึ่ง ขอบินขึ้นมาดูหน่อย ทุกอย่างเหมือนกันหมดเลยครับพอเราลงมาเนี่ยก็ได้เจอแบบชั้นหนังสือขนาดนี้เลยนะครับผมโอ้โห มีใครดูแลอยู่หรือเปล่าลงมาแบบนี้โอ้ยคุณผู้ชมเหมือนว่าตกไปเรื่อยๆเลยครับโอ้โหอะไรวะเนี่ย ห้องสมุดไร้ขอบเขตครับผม วิวจากด้านล่างนะครับโคตรน่ากลัว เอาใหม่ดิอ่ะถ้าเราเดินเนี่ยมันก็จะมีทางให้เดินแบบเชื่อมกันแบบนี้นะครับโอ้โห ทุกอันเชื่อมกันหมดเลย แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าตรงไหนคืออะไรนะครับ <laughs> ดูดิเหมือนกันหมดงี้เลยอ่ะ วอตมันดูน่ากลัวเหมือนกันนะ แล้วก็อันนี้เนี่ย จะเป็นชุดคำสั่งที่แบบมีความหลอนนะครับผิดธรรมชาติครับผม จะได้เข้าธีมช่วงนี้หน่อย warp darkness เหรอ ยิ่งเดินไกลยิ่งมืดสนิทนะครับคบเพลิงไม่ช่วยหุยเดี๋ยวนะ คบเพลิงไม่ช่วยใช่ไหมเดี๋ยวผมเตรียมไว้ก่อน torch ขอ torch หน่อย TOR เอ้ย นี่ไงโอเคมาแล้วครับทับ warp darkness นะครับผมโอเคผมมาแล้ว ตอนนี้เหมือนแบบกำลังมืดใช่ไหมอ๋อวุ้ยมีเงาสีดำอยู่ฝั่งนู้นนะครับซึ่งน้องแกะตรงนั้นดูหลอนๆเหมือนกันนะ อ๋อค่อยๆเข้ามาแบบนี้สวัสดีครับน้องแกะว่าไงมืดใช่ไหมอุ้ย ตรงนี้ก็ยังพอได้อยู่นะแต่ว่าเหมือนตรงนี้เนี่ยมันเป็นความดำที่แบบดำสนิทอะไม่เห็นอะไรเลยครับอุ้ยคุณผู้ชมน่ากลัว <laughs> ดูดิเห็นปะตรงนี้คือแบบ เฮ้ย จะมีอะไรอยู่ข้างในก็ไม่รู้อะสำหรับคนที่กลัวความมืดเนี่ยอาจจะไม่ชอบมิตินี้ฮะดูดิปักท็อตไปเหมือนจะไม่ช่วยอะไรเลยนะครับผมอุ้ยอาจจะได้นิดนึงแต่ตรงนี้เนี่ยไม่เห็นแล้วครับโอ้โห มิติที่มืดสนิทนะครับผม มีแต่ความว่างเปล่ากับ ม็อบที่มีสีขาวฮะโอ้โหแล้วก็ดวงจันทร์นะครับนี่คือทวีปมืดหรือเปล่าคุณผู้ชมโอ้โห มืดจริงคุณผู้ชมดูดิผมไม่เห็นตัวเองอะยกเว้นผ้าคลุมอะครับ แนะนำว่าถ้าใครกลัวความมืดเนี่ยอย่ามามิตินี้เด็ดขาด แล้วก็อย่างต่อไปทับวาร์ปดีเคเหรอโลกที่มันค้างเฟรมบล็อกน้ำลาวาลอยนิ่งนะครับแต่แล้วไหลต่อ มันก็น่าสนใจอยู่นะทุกอย่างหยุดนิ่งใช่ไหมมาแล้วครับ ฮัลโหล น้องหมูอันนี้ก็ปกตินะครับ น้ำล่ะไหนดูดิ น้ำก็ไหลปกติ เฮ้ย ผู้ชมเห็นอะไรไกลๆปะ ผมว่ามันเริ่มไม่ปกติแล้วอะตอนแรกคิดว่าปกติไงเอาเป็นว่าเดี๋ยว time set ก่อน ให้มันเป็นตอนเช้านะครับจะได้เห็นชัดๆเนาะเฮ้ย ทำไมบอมมันกระจายแบบเนี้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนคุณผู้ชมดูดิ what โอ้อันนี้ไม่ปกติแล้วเดี๋ยวก่อนอะไรวะเนี่ย เหมือนโลกมันแบบโดนระเบิดแล้วก็หยุดเวลานะครับ เละเลยนะครับโอ้เละจริงอะไรจริงดูดิเป็นทั้งโลกเลยครับ เมื่อกี้เนี่ยตอนเริ่มต้นมันยังไม่มีอะไรอะแต่พอยิ่งไปเรื่อยๆนะครับผมกลายเป็นสภาพนี้เลย โอ้ โอเคต่อด้วยนี้ครับ ทับว้าวนะครับผมกำแพง bedrock แบ่งโซนแดงกับโซนน้ำเงิน ฟังดูน่าสนใจครับไปกันเลยทับว้าวนะครับผมโอ้เดี๋ยวนะ มันไม่ใช่อีกแล้วหรือเปล่าเนี่ย อันนี้เนี่ยดูแปลกๆจากที่อ่านคำอธิบายมานะครับ อ๋อคุณผู้ชมแชทมันบอกผิดครับผมจริงๆเนี่ยต้องเป็นทับ wall นั่นเองหรือว่ากำแพงนะครับมาแล้วครับผมอู้จริงด้วยคุณผู้ชมด้านหนึ่งจะเป็นกำแพงสีแดงฮะ ด้านหนึ่งเป็นกำแพงสีน้ำเงินซึ่งเดี๋ยวเราลองลงไปดูตรงกลางไหมเอาล่ะลงไปดิครับหูฝั่งนี้คือแบบถูกย้อมด้วยสีแดงเลยนะฮะ แล้วถ้าผมทุบตรงนี้ได้ปะอู้เป็นการบอกว่าเชื่อมต่อกันได้อยู่นะโอเคโอเคแบบนี้ ซึ่งโอ้มีประตูด้วยครับผมประตูตรงนี้ทำลายได้ไหนดูดิตอนนี้ผมเป็นสีแดงใช่ไหมผมข้ามฝั่งนะครับปึ๊บอุ้ยเป็นสีน้ำเงินตรงนี้ สีขาวปกตินะครับโอ้โหมันแบ่งกันแบบนี้เลยเหรออ๋อไหนดูดิโอเคตรงนี้แกะสีน้ำเงินนะครับ ฝั่งนี้แกะสีแดงอันนี้แกะปกติโอ้โหมันแบ่งฝั่งกันแบบ real time เลยเหรอ What อ่ะหญ้าน้ำเงินหญ้าปกติหญ้าแดง แบ่งฝั่งกันอย่างชัดเจนนะครับ อาจจะทำเป็นแบบกองทัพสีแดงกับปะทะกับกองทัพน้ำเงินอย่างนี้ก็ได้ปะ โอ้แล้วกำแพงอย่างสูงอ่ะดูดิอุ้ย สูงอะไรขนาดนั้น เดี๋ยวเรามาหาดูจากตรงนี้บ้างดีกว่านะครับผมซึ่งมันก็จะแบบเห็นภาพหน่อยเนาะอันนี้ ant เหรอ ไหนดูรูปหน่อย อ๋อเหมือนจะเป็นแบบคล้ายๆ QR code อย่างงี้ปะ โอเคอาจจะต้องลองครับเป็น ant นั่นเอง ง่ายๆเลยครับ warp ไปที่ ant ครับผมโอเคผมมาโผล่แล้วอู้ก็จะเป็นบล็อกอะไรสักอย่างเนี่ยที่กำลังวาดอยู่นะครับ ซึ่งตรงนี้มีป้ายบอกอะไรสักอย่าง เพนเชียนเหรอ อะไรวะเนี่ย ผมอาจจะต้องรอดูไหมว่ามันกำลังจะวาดอะไรครับ ออกมารอที่ประมาณตรงนี้แล้วกัน ปล่อยให้มันวาดไปครับแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่ามันจะคืออะไร ผมก็รอมาประมาณ5นาทีแล้วนะครับรูปร่างที่ได้เนี่ยก็ประมาณนี้เลยนะครับผมซึ่ง เหมือนว่ารูปร่างที่แท้จริงเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้นั่นเอง ชืบโอ้ ตรงนี้เนี่ยมันจะมีแท่งยื่นออกมาด้วยนะครับผม ทีนี้ก็อะไรอีกดีนะอุ๊ยอะไรอะลามะเหรอ อันนี้น่าสนใจครับ ไหนขอไปดูลามะหน่อยอุ้ยมีแต่ bedrock นะครับผมไหนลองขุดดูดิมีอะไรปะ โล โอ้ย ผมว่าต้องเป็นโหมดนี่แหละ Spectator นะครับตอนนี้ไม่เห็นอะไรเลย Spectator โอเคไหนดูซิ โล เฮ้ย ลงมาข้างล่างนะครับผม แบบค่อนข้างลึกเลยอะเราก็จะเจอกับห้องที่เหมือนกันหมดเลยฮะคือเหมือนกันหมดจริงๆนะ พอเราลงมาดูแบบนี้นั้น เราก็เจอกับน้องลามะนั่นเองซึ่งค่อนข้างน่ารักเลยนะฮะอันนี้อะไรอะ Enjoy กับ Relax นะครับผม มีประตูมิตินะฮะซึ่งมีน้องลามะให้ขี่เล่น นึกก่อนนะแค่นี้เลยเหรอ คือจับน้องลามะไว้ทำอะไรเนี่ยเฮ้ย นี่มันแบบโรงงานนรกหรือเปล่า <laughs> ทุกตัวต้องโดนจับมาขังทำงานอะไรเงี้ยอุ้ยเดี๋ยวนะมันมีอะไรซ่อนอยู่ครับตรงนี้เหรอไหนดูดิ ซ่อนอะไรไว้เอาบุ๊กนะครับผม หนังสือพออ่านปุ๊บ ไม่มีอะไรให้ค้นหาเอ้าอุ้ย โคตรปั่นครับผม อะไรวะเนี่ยแล้วทุกอันก็คือแบบมีซ่อนไว้แบบนี้หมดเลยอ่ะ โรงงานนรกของจริง นี่คุณผู้ชมอันนี้ดีกว่าดูแล้วแบบเป็นบ้านที่โดดเดี่ยวมากเลยฮะ บ้านเดียวที่อยู่กลางดินแดนที่โคตรจะโล่งนะครับผมมีชื่อว่า Isolation ไหนลองไปดูซิว่ามันจะเหงาแค่ไหนครับ โอเคมาแล้วครับผมโอ้โหอุ้ยมันโล่งจริงๆนะเนี่ยแล้วก็มีบ้านนี้เนี่ยแค่บ้านเดียวเลยครับอุ้ยเดี๋ยวก่อน เฮ้ยเป็นบ้านแบบคือมีคนอาศัยอยู่ด้วยนะป้ายบอกว่า go away ครับไปไกลนะครับผมอ๋อแล้วตรงนี้อ่ะ อ่านไม่ออกครับผม ลุงชื่อบ๊อบมีลุงชื่อบ๊อบอาศัยอยู่ในนี้น้องหมา หมาของบ๊อบอีกตัวหนึ่งหมาของบ๊อบแล้วก็เป็นญาติของบ๊อบชื่อจิมนะฮะโอเคด้านบนน่ะ มีป้ายนะครับผม Home Sweet Home เฮ้ยอะไรวะเนี่ย มีของแปลกๆครับผมตรงนี้สามารถดูวิวได้นะครับ มีอะไรแปลกๆหรือเปล่านะทำไมบ๊อบถึงมาอยู่ที่นี่คนเดียวและที่นี่คือที่ไหน เอางี้ใต้บ้านมีอะไรปะอุ้ย มีความลับนี่หว่าคุณผู้ชมโอเคเดี๋ยวนะ เมื่อกี้เหมือนจะเห็นอยู่นะครับมีห้องใต้บันไดลงมาแบบนี้นะครับผมเปิดกล่องไป ไม่มีอะไรเลยนะ มีตรงชั้นหนังสือพวกนี้นะครับผม อ๋อ แค่นี้จริงๆเหรอโอ้โหพระอาทิตย์กำลังจะตกแล้วครับ จะมีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า แต่ดูดิทุกอย่างมันโล่งหมดเลยอะในดินแดนนี้ไม่มีอะไรเลยครับ อาจจะขอดูตอนกลางคืนสักนิดนึงเผื่อมีอะไรแปลกๆเกิดขึ้นนะครับ โอเคผมกำลังจะตอนกลางคืนแล้วซึ่งดูเหมือนว่าจะไม่มีอะไรครับมีแต่ความว่างเปล่านะครับผมที่แบบคือมันไม่มีอะไรจริงๆอะเช็คข้างล่างอีกทีนึงครับโอ้โหทั้งโลกนี้มีแค่ห้องใต้ดินนี้เลยอะที่แบบพอจะเห็นจากข้างใต้นะ แล้วไอ้กำแพงสีฟ้านี่คืออะไรวะเนี่ย ดูแบบว่าค่อนข้างแปลกเหมือนกันครับ ซึ่งกำแพงนี้มีชื่อว่า basic นะครับผม ไหนขอไปดู basic หน่อยมาแล้วครับ ทุกอย่างก็คือแบบเหมือนเป็นโพรงหมดเลยอะดูดิโอ้โหพอลงมาข้างล่างนะครับเจอกับบล็อกคอนกรีตสีน้ำเงินนะครับผมกับกำแพงสีฟ้าแค่นี้เลย จริงๆปะเนี่ย ไหนดูดิวิโอ้มีสลามเกิดมาด้วยนะฮะ โอ้โหและนี่คือเหมือนแบบอยู่ข้างในอุปกรณ์อะไรสักอย่างเลยเป็นแผงนะครับผมหรือว่าจะเรียกว่าเป็นแบบเขาวงกตขนาดยักษ์ดีวะ ว่ะคุณผู้ชมถ้าเผลอมาหลงที่นี่เนี่ยโคตรน่ากลัวนะครับ ไม่มีทางออกด้วยนะ ติดอยู่ในเขาวงกตตลอดไป จากที่ลองหาข้อมูลเพิ่มเนี่ยเขาก็จะมีเป็นแบบโลกหลอนด้วยนะครับผมอย่างเช่น Backroom เหรอเดี๋ยวนะ ลองไป Backroom ดูนะครับอุ๊ยนี่เหรอคือ Backroom เดี๋ยวก่อน มันเหมือนเป็นแบบ biome หิมะที่มีลาวานะครับไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่า Backroom แบบนี้หรือ black สีดำอ่ะ เดี๋ยวนะถ้า Backroom แบบนี้ อู้เฮ้ยอะไรอ่ะ เดี๋ยวก่อนเฮ้ย มีเสียงแปลกๆครับผมเฮ้ยอะไรวะเนี่ย โอ้โห นี่เหรอเสียงไอ้ตัวนี้เหรอ ทำไมเสียงเบสมันแปลกๆไปอ่ะ What แล้วมิตินี้โทนสีแปลกมากเลยนะครับผม อะไรก็ไม่รู้นะเนี่ย มีเรือเต็มไปหมดเลยครับอันนี้เป็นบล็อกเทอราคอตต้าสีเหลืองนะครับผม แล้วถ้าเป็นทับกริดล่ะ ชื่อหวามาครับอู้ อันนี้ก็จะเป็น <laughs> กระบองเพชรเหรอเอ้ยไม่ใช่เฮ้ยเดี๋ยวๆคือมันรู้สึกแหลกอ่ะ อย่างแรกก็คือมี essence นี้เนี่ยโคตรเยอะแล้วเหรอ แล้วก็ กระถางไม้ไผ่นะครับที่เยอะมากๆจนเกมผมกำลังจะดับแล้วโอ้ไม่นะ เดี๋ยวๆอุ้ยแล้วทำไมมันเยอะขนาดนี้อ่ะ โอ้เดี๋ยวเปลี่ยนด่วนๆเลยครับ Error 404 นะครับผมโอ้ย เดี๋ยวก่อน นี่คือดินแดนหนึ่งฮะที่อยู่ตรงนี้และเวลานะครับผมกำลังหมุนไปอย่างรวดเร็วคือเร็วจริงๆอ่ะดูดิ แล้วก็ถ้าเราตกลงมาปุ๊บก็มีแค่นี้เลยเหรอโอ้โห เฮ้ยอะไรวะเนี่ย what เป็นไงครับเวลาที่นี่มันเดินเร็วนะครับผมไหนลองมองดูดิ เวลาที่ผ่านพ้นไปโอ้โหเฮ้ย เหมือนเริ่มมีอะไรเพิ่มขึ้นหรือเปล่าใช่ปะ เฮ้ยเออว่ะ อยู่ๆก็เหมือนมีอะไรเพิ่มขึ้นซึ่งตอนแรกเนี่ย เหมือนยังไม่มีอะไรอยู่เลยครับ ฮะ เหมือนเป็นดินแดนที่DN นะครับผม น่าสนใจ ซึ่งผมคิดว่าเดี๋ยวผมจะลองหาสักประมาณ2โลกแล้วกันนะครับผมที่คิดว่าน่าสนใจ อย่างเช่นเรโทรนี้แล้วกันฮะ ไหนลองดูซิเรโทรจะเป็นยังไงบ้างนะครับฟึบอู้ ทั้งโลกเหมือนจะเป็นแบบไอ้สีเนี้ยคือมันคือสีเขียวจริงๆใช่ไหมวะโอเคสีเขียวกับสีดำนะครับ ไปทั้งโลกเลยนะครับผมโอ้โหเดี๋ยวก่อนนะ แล้วก็คือ มันจะเป็นเส้นอย่างเงี้ยทั้งโลกจริงๆอะนะ ข้างใต้ล่ะข้างใต้มีอะไรหรือเปล่า โหมด spectator นะครับลงมาครับผมอู้ข้างใต้ก็ไม่มีอะไรด้วยนะครับเนี่ย โอ้โห อ่ะไปเรื่อยๆอุ้ยเดี๋ยวนะสีเขียวมันจะพอมีแบบเป็นเส้นๆบ้างอะ ไม่ได้เป็นเส้นสีเขียวแบบนี้เป๊ะนะครับมีเส้นใหญ่บ้างนะครับผม ซึ่งรวมๆแล้วมันคืออะไรก็ไม่รู้ อันนี้แล้วกัน blacklight ครับผมอีกสักอันนึงเนี่ยโอ้โหแค่ดูก็น่ากลัวแล้วนะ เอาล่ะคุณผู้ชมไปกันเลยครับ blacklight นะครับผม อุ้ยเดี๋ยวก่อนนะคุณผู้ชมดูแบบพวกตัวหนังสือดิ มันเป็นสีดำหมดเลยอะ เป็นโหมดครีเอทีฟนะครับโอ้โหดูดิดำแบบดำจริงแล้วตัวเราอะตัวเรายังไม่ดำนะครับผมแต่พวกนี้ดำหมดเลย <laughs> ดูไม่ออกว่าบล็อกอะไรเลยครับ แสงสีก็ไม่ได้เป็นสีดำเหมือนไอตอนแรกนะที่ว่าแบบดำมืดไปเลยอะ แต่ว่าเหมือนโลกที่แบบโดนความมืดปกคลุมเหมือนกันนะอุ้ย อันนี้คือเงาสีดำเหรอ ไหนดูดิโอ้โหคุณผู้ชม พอเป็นเงาดำนี่คือแบบดำเลยอะอุ้ย โอ้โห มองไม่เห็นอะไรเลยครับ เดี๋ยว มันดำขนาดนั้นเลยนะ บอกเลยแบบถ้าเผลอไปอยู่ในความมืดเนี่ยอาจจะโดนความมืดกลืนกินได้ครับผมซึ่งนี่ก็จะเป็นความน่ากลัวของเวอร์ชันนี้นั่นเอง ซึ่งถ้าดูจากข้อมูลตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่ามีมิติใหม่ทั้งหมด 2,000 ล้านนะครับผมโอ้โหใครจะไปเล่นหมดเนี่ยหรือก่อนนะ dev เขาทำขึ้นมาได้ยังไงนะครับเยอะขนาดนี้ นี่ก็จะเป็นตัวอย่างด้านขวานะครับผมให้เห็นว่าแบบมีมิติอะไรบ้างอะนะ อย่างอันนี้ก็แบบเหมือนจะเป็นรูปทรงแปลกๆนะครับ อันนี้ล่ะโอ้เป็นรูป creeper ทั้งหมดเลยครับผม อันนี้ปราสาทไร้ขอบเขต <laughs> อุ้ยดูดิ เอาตรงก็คือแบบมันเป็นเวอร์ชันที่แปลกที่สุดแล้วอะครับคุณผู้ชม เฮ้ยมี skyblock ด้วยแล้วก็ end credit นะครับผม ซึ่งอย่างที่เขาบอกฮะ มันมีเป็นแบบ 2,000 ล้านมิติใช่ไหม การที่ผมจะลองไปเล่นทุกอันเนี่ยมันก็เป็นไปไม่ได้ครับเพราะฉะนั้นก็ให้มาจบที่ความมืดนี้แล้วกันเดี๋ยวผมไปหาความมืดกันแล้วก็ถ้าใครเนี่ยอยากไปทดลองเล่นมิติอื่นๆนะครับก็ต้องลองโหลดเวอร์ชันนี้ไปเล่นดูเลยครับผม 20w14 Infinite นั่นเอง มีความมืดให้เห็นอีกไหมนะ อุ้ยตอนนี้มันกลายเป็นความสว่างไปแล้วอะ ว่ะโอ้ยนี่ไงความมืด ซึ่งอ่ะลองเข้าไปดูนะครับยืบ ดำเลยครับผมนี่คือดำจริงนะเนี่ย เอาละครับสำหรับคลิปนี้คงมีเท่านี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ